สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 6 โมงเย็น ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก บ่ว่าสิเป็นทางยุโรปและก็ทางอเมริกานะครับ พี่น้องครับ ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ตอนนี้เมืองไทยก็น่าจะประมาณ 7 โมงเช้านะครับ น่าจะเตรียมตัวไปเฮ็ดการเฮ็ดงานกันเนาะนะครับ ไผที่มาชมย้อนหลังกะพี่น้องอย่าลืมกดแชร์นำนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องสิเว้าถึงนะครับ คันเว้าถึงพี่น้องไทยลาวสองฝั่งโขงนะครับ คันเว้าถึงเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ เถียงกันบ่จบบ่สิ้นนะครับ ผมไปดูหลายคอมเมนต์นะ หลายเพจ ไม่ว่าจะเป็นเพจไทย เพจลาวนะครับ ผมไปดูก็เห็นแต่ดราม่านะ เถียงกันไป <laughs> เถียงกันมานะครับ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็อย่างที่ปู่ย่าตายายเนาะนะครับ สมัยทวดนะครับ เล่าให้ฟังนะครับว่า คันเว้าเรื่องความสัมพันธ์ไทยลาวนะครับ หรือว่าพี่น้องไทยลาวนี่นะครับ เถียงกันบ่จบบ่สิ้นดอกครับ คันอิงตามประวัติศาสตร์เนาะ ทางฝั่งไทยก็ว่า โอ้ย ลาวทั้งหมดนี่เคยเป็นเมืองขึ้นสยามนะครับ สมัยก่อนเป็นเมืองขึ้นสยาม ถ้าพูดถึงตามประวัติศาสตร์นี่คือเรื่องจริงนะ ผมก็ยืนยัน เพราะว่าตอนที่เรียนที่ สปป. ลาว เรียนที่ตำราเรียนใน สปป. ลาว ก็บอกว่าสยามเคยปกครองประเทศลาวนะครับ ทีนี้คือถ้ามองในมุมของประเทศลาวเนาะ เรียนใน สปป. ลาว ก็จะอิงประวัติศาสตร์ในลาวก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คืออีสานทั้งหมดนะครับ อีสานทั้งหมด 19 จังหวัด 20 จังหวัดนี่คือเป็นประเทศลาวนะครับ มันก็เห็นไหมครับ แค่ยกประเด็นแค่นี้ก็เถียงกันไปเถียงกันมา มันก็ไม่จบไม่สิ้นแล้วนะฮะ ผมก็เลยบอกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ หรือว่าประวัติศาสตร์ไทยลาวเนี่ย คือพูดอยู่ 3 ปีก็ไม่จบนะครับ มันมีเรื่องหยิบยกขึ้นมาให้พูดได้ตลอดเวลานะฮะ ก็คือลาวที่จะยกประเด็นขึ้นมานะครับ ประเทศลาวประเทศเดียวนี่ ประเทศเดียวในโลกที่กินข้าวเหนียวคือจบแล้ว ประเทศลาวที่ฟังหมอลำรู้เรื่อง ประเทศลาวที่เป่าแคน กินข้าวเหนียว จ้ำปลาแดก นั่นคือลาวละ ไม่ว่าจะอยู่ในทวีปไหนในโลก คือข้าวเหนียวก็คือลาว อะไรประมาณเนี้ย เห็นไหมครับ ทีนี้คือถ้าเรามองประวัติศาสตร์ทั้งสองฝั่งโขงนะครับ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว เราเอาประวัติศาสตร์ทั้งสองเล่มมาวางใส่กันเนี่ยนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่การเขียนประวัติศาสตร์ทำให้ คือทำให้ความคิดของพี่น้องสองฝั่งโขงยังไงก็ขัดแย้งกันตลอดเวลานะฮะ นะครับ แต่เอาแบบนี้ดีกว่านะฮะ คือสำหรับผมนะ ผมมองว่าความสัมพันธ์นะครับ หรือว่าประวัติศาสตร์ไทยลาวสองฝั่งโขงนี่คือเราเป็นปึกแผ่นกันมาตั้งแต่สมัยอดีตแล้วเนาะนะครับ ถ้าถามปู่ย่าตายายผมอย่างที่ผมอยู่ที่ลาวมันก็เล่าว่าสมัยก่อนก็เคยเรียนภาษาไทย ปู่ย่าตายายผมตอนนี้แกอายุ90กว่า100ปีเลยนะ เมื่อก่อนแกเคยเรียนภาษาไทยนะ อยู่จำปาสัก แล้วก็อ่านหนังสือไทยออกมาตั้งแต่สมัยแกแล้ว นะฮะ มันก็ไม่แปลกนะครับพี่น้องว่าไทยลาวไม่ว่าเราจะพูดอะไรกันนะครับ ผิดหูกันนิดนึงก็เครียดงอนกันไปงอนกันมานะครับก็คือเราเข้าใจภาษากันเหมือนคนอยู่ข้างบ้าน เวลาเราจะนินทาคนข้างบ้านพูดเบาๆถ้าเขาได้ยิน ก็ขัดหูแล้ว นี่แหละคือสาเหตุนะครับ ทำไม หลายอย่างนะครับถ้าจะยกว่าอันนั้นเป็นของประเทศนี้ พูดถึงไทยลาวสองประเทศนะ วัฒนธรรมนี้เป็นของไทยวัฒนธรรมนี้เป็นของลาวคำว่าเป็นวัฒนธรรมของไทยนี่ไทยไหนไทยอีสานหรือไทยกรุงเทพมันก็ต้องแยกอีกนะครับเพราะว่าความคิดคนลาวในประเทศลาวเนี่ย เห็นไหมครับที่ เรื่องการที่บอกว่าเป็นเมืองขึ้นเนาะนะครับผมก็ไปดูในเพจเหมือนกันอย่างที่ผมบอกนะครับ เพจนั้นก็บอกว่า ถ้าฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสไม่มาแยกประเทศนะครับ ลาวก็เป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยไปแล้ว นะครับ ลาวก็บอกว่าถ้าฝรั่งเศสไม่มาแบ่งแยกนะครับ อีสาน19จังหวัดก็เป็นลาวนับถึงทุกวันนี้ เห็นไหม แค่2อย่างนี้เราก็เถียงกันไม่จบไม่สิ้นแล้วตอนนี้คือความคิดเห็นของพี่น้องฝั่งลาวนะคิดแบบนี้เห็นไหมครับมันก็เลยผู้ใหญ่บอกว่าอย่าเล่าเรื่องอดีตยังไงก็ไม่จบ นะครับ ยังไงก็ไม่จบเพราะความคิดคนลาวภาษาอีสานไม่มีอยู่จริงภาษาเขียนไม่มีภาษาอีสานไม่มีคือภาษาลาวแต่มาขึ้นกับสยามและเรียนภาษาไทยใช้คำว่าครับแล้วค่ะแค่นั้นเองลงท้ายบรรพบุรุษตระกูลมาจากสปป.ลาวมาถึงจากฝั่งลาวนี่คือความคิดตำราเรียนในประเทศลาวนะอันนี้คือผมแค่นำเสนอความคิดว่ามันขัดแย้งกันณตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นคือ ไม่อยากมีปัญหาไม่อยากเถียงกันทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาก็แค่ ความสัมพันธ์พี่น้องไทยลาวนำเสนอแต่ละด้านดีๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าเจอพี่น้องไทยลาวในต่างประเทศนะครับเราก็เป็นพี่น้องกัน เจอกันอยู่ไทยลาวไปมาหาสู่กันง่ายนะครับ อันนั้นคือพยายามแต่ปัญหาบางอย่างไม่เคลียร์นะไม่ได้เคลียร์ไม่ได้แก้ไขนะ จะอยู่ในหัวสมองและความคิดไปแบบนี้ตลอดไป เห็นไหมฮะนับจากนี้ไปอีก100 ปีก็เหมือนเดิม นะครับ เหมือนเดิมคือความคิดคนเราไม่เคยยอมรับว่าอีสานคือไทยไง เวลาที่ทำไมผมเห็น น้องหรือพี่ไม่รู้เนาะ ผมก็เคยติดตามยูทูบเบอร์เนาะยูทูบเบอร์ของน้องหรือพี่แหละผมเรียกไม่ถูกเพราะว่าเขาไม่รู้รุ่นพี่รุ่นน้องนะฮะนะครับผมก็40กว่านะฮะ คือเวลาที่เขาเรียกคำว่าลาวนะฮะผมเคยเข้าไปฟังผมก็ FC เขาหน้านะครับคิดว่าเขาก็น่าจะติดตามผมอยู่นะฮะ คือ เวลาที่เขาเรียกคนกรุงเทพเวลาที่เขาเรียกว่าไอ้ลาวไอ้พวกลาว เขาบอกว่า ไม่ได้หมายถึงคนในสปป.ลาวนะหมายถึงคนในภาคอีสาน หมายถึงคนในภาคอีสาน ที่ ดูไม่พัฒนาดูแบบ ล้าสมัยไม่เท่าเทียมกับคนกรุงเทพเขาหมายถึงคนในภาคอีสานนะครับใช้คำว่าลาวและทำไมคนลาวในประเทศลาวถึงเครียดแล้วกระทบกระทั่งใช้คำว่าไอ้ลาว นะครับ ตัวนี้คือคำอธิบายของยูทูบเบอร์ที่ผมเป็น FC เขานะครับเขาอธิบายในความคิดเขาผมอาจจะเชื่อเขาก็ได้นะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะเขาอาจจะคิดเขาเป็นคนกรุงเทพเขาอาจจะไม่คิดว่าเขาหมายถึงประเทศลาวก็ได้ เขาไม่ได้หมายถึงสปป.ลาวนะเขาหมายถึงกลุ่มคนในภาคอีสานอันนี้คือสมัยก่อนนะไม่ใช่ทุกวันนี้เขาจะมาใช้คำนี้กันเขาไม่ค่อยใช้กันนะเขาทุกวันนี้เขาใช้ไอ้บ้านนอกมากกว่าไม่ใช้คำว่าไอ้ลาวเพราะว่ามันเป็นกระแสที่ต่อต้านหรือว่า impact ที่มันกลับมาแล้วมันไม่ดีอ่ะมันกระทบกระทั่งแม้กระทั่งภาคอีสานและสปป.ลาวมันรวมกันไปหมดเลยนะครับทำไม คนกรุงเทพบาง พี่น้องคนกรุงเทพนะครับ บางกลุ่มไม่ได้หมายถึงลาวก็จริงนะ แต่ จะจริงหรือไม่จริงไม่รู้นะแต่ความคิด จะบอกว่าหมายถึงคนอีสานในภาคอีสานน่ะ คือก็ไม่ผิด แต่มันอยู่ที่ความคิดของคนลาวที่ฝั่งนู้นไม่เคยคิดว่าอีสานเป็นไทยไงอีสานก็คือลาวไงมันก็เลยกระทบไปถึงเขาเขาคิดไปเองหรือเปล่านะนี่คือความคิดผมก็เลยมานั่งคิดว่า สมัยปัจจุบันเนี้ย นะครับหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีความคิดนะครับพี่น้องคนในภาคอีสานก็เปลี่ยนไปจากอดีตมาก นะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ นะครับเข้าถึงตำราการเรียนหลักสูตรแบบใหม่ๆนะครับเรื่องฮีตคองประเพณีต่างๆนะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับคนรุ่นใหม่ก็พยายามที่จะสืบทอดนะครับแต่ความเป็นดั้งเดิมมันก็จืดจางไป นะครับนี่คือ เรื่องพี่น้องสองฝั่งโขงนะฮะ ถ้าพูดถึงเรื่องสัญลักษณ์นั่นนี่นะครับเห็นไหมครับในเขตภาคอีสานต่างๆนะถามว่าไทยลาวมีความไทยกับลาวนะครับหมายถึงพี่น้องคนในภาคอีสานฝั่งไทยเนี่ยนะฮะ ผูกพันกับ ฝั่งลาวมากน้อยแค่ไหนนะครับไปดูนะครับตามจังหวัดต่างๆในประเทศไทยนะครับสกลนครเมืองเลยหรืออะไรเงี้ยนะครับแถวริมโขงนะครับล้วนแต่เคยมีสัญลักษณ์ในการสร้างนู่นสร้างนี่ร่วมกันนั่นคือหมายถึงว่าสมัยก่อนไม่ได้แบ่งแยกกันอยู่แล้วเนาะ นะครับไม่ได้แบ่งแยกกันในเมื่อว่าเราแยกออกไปนะครับแยกออกไปนะครับเอานับร้อยปี นับเป็นร้อยๆปีนะครับหลายๆอย่างมันก็ต้องผิดเพี้ยนกันนะครับผิดเพี้ยนคือ1ลาวก็แบ่งแยกไปเป็นคอมมิวนิสต์ไปการสอนตำราพยายามที่จะแบ่งให้ต่างจากเดิม นะครับให้รู้ว่านี่คือลาวนะ นะครับ ส่วนฝั่งไทยนะครับในอีสานนะครับ เมื่อก่อนก็ใช้ภาษาอีสานทั่วๆไปโดยที่ไม่ได้เน้นภาษาไทยภาษาภาคกลางมากนะเป็นภาษาพื้นเมืองอยู่แล้วนะครับ ทุกวันนี้เด็กรุ่นใหม่มันก็พูดภาษาไทยกันได้หมดทุกคน นะครับสำเนียงกรุงเทพเป๊ะๆไปดูสิครับคนอีสานในกรุงเทพนะฮะไม่เหมือนสมัยเมื่อ 70-80 ปีก่อนนะ คนอีสานในกรุงเทพทุกวันนี้อย่าไปบอกนะว่าดอ ลอลิง ลอลิงดอลือดอเด็กยังไงนะครับ ตัวนี้เป๊ะหมดเลยสำเนียง accent กรุงเทพหมดเลย นะครับ มันอาจจะตกอีสานบ้างเล็กๆน้อยๆทุกวันนี้คนรุ่นใหม่เขาเก่ง นะครับ ไม่เหมือนสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ในภาคอีสาน 70-80 ปีก่อนนะครับ เว้าไทยบ่พอ3-4คำนะแขดแลดออกลาวแล้วนะครับ สมัยทุกวันนี้ก็เหมือนเด็กในเมืองนอกเห็นไหมครับ เด็กคนลาวเนี่ยครับคนลาวอพยพมาอยู่ในอเมริกาในแคนาดาเนี่ยเว้าลาวบ่พอ3คำ you know anywhere absolutely เห็นไหมคือออกภาษาอังกฤษไปหมดเลยเห็นไหม เขาเข้าใจภาษาลาว แต่เขาพูดไม่ได้ นะครับ นี่คือเขาเรียกว่าอยู่นาน แล้วก็การเขาเรียกว่าความซึมซับนะฮะมันก็เข้ามาเด็กรุ่นใหม่ มันเรียนอะไรมันเรียนง่ายนะครับ เห็นไหมทำไมเขาถึงส่งเด็กไปเรียนเมืองนอก ไปเรียนเมืองนอกไปเรียนฝรั่งไปเรียนภาษาอังกฤษอยู่ต่างประเทศ เด็กเนี่ยสอนอะไรมันจำ นะครับ ถ้าพวก 40 อัพขึ้นไปแล้วก็ยากหน่อย นะครับ ไม่ง่ายนะฮะก็เหมือนกับ คนลาวเนี่ย คนลาวเอาลองสิครับอายุ 16 ไม่ถึง 16 นะครับ อายุประมาณ 10 ขวบเอาลองเอาไปไว้กรุงเทพสิครับ เอาไปไว้กรุงเทพสิครับ พูดลาวอยู่ไป 2-3 ปีนะครับ เอาลองสัก 10 ปีขึ้นสิ มันก็กลายเป็นสังคมคนกรุงเทพไปเลยนะครับ มันคนเรามันก็ไม่ได้แตกจากไอสัตว์นะครับ หมายถึงสัตว์ สิ่งที่มีชีวิตนะครับ ไปอยู่ตรงไหนก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนไปกับสภาพแวดล้อมนะครับ แต่เราทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นพี่น้องคนไทย คนพี่น้องในภาคอีสาน พี่น้องในฝั่งลาวนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็แค่กรีดเลือดเราออกมา เราก็รู้ว่าเรามาจากไหน เชื้อชาติชาติพันธุ์เรามาจากไหน เราก็รู้นะครับ แต่การใช้ชีวิตเราเลือกเองนะครับ มันเป็นยุคคนยุคใหม่เนาะเลือกเองว่าเราอยากใช้ภาษาอะไร อยากบอกภาษาอย่าง อยากแสดงออกในจุดไหน นะครับ เอาที่เรา convenient ที่สุดนะครับ หรือว่าเราสะดวกที่สุด คือเราบังคับกันไม่ได้นะครับ เหมือนผมทุกวันนี้เอาผมยอมรับเลยครับว่า ผมอยู่กรุงเทพมาเนี่ย19 ปี ผมมีพี่น้องนะครับ พี่น้องคนลาวเป็นเพื่อนกันนะครับ คนบ้านผมเอง แล้วก็ผมมี พี่น้องคนอีสานนะครับเอาไปฟังในคลิปที่ผมไลฟ์สดวิจารณ์ตะกงตะกอนะครับ ผมแทบจะไม่เคยพูดอีสานเลยนะ ผมแทบจะไม่ค่อยพูดลาวเลยนะ ก็คือมันติดไปแล้วไง เวลาเราจะทำงานที่เราทำเนี่ย เราต้องการให้สื่อไปถึงคนจำนวนมากที่ฟังเรา หมายถึงเราเป็นยูทูบเบอร์เนาะนะครับ เราเป็นยูทูบเบอร์เราเป็นคนที่มีผู้ติดตามเยอะมากขึ้น เราต้องการเลือกภาษาไหนที่คนสามารถฟังเราและเข้าใจมากขึ้น และเป็นทางการมากที่สุด เราก็ต้องเลือกภาษานั้นนะครับ มันไม่แปลกนะครับทำไมเราผมนี่คนหนึ่งนะครับ ไม่เคยไปแอนตี้ภาษาไทย ไม่ได้ไปแอนตี้ไม่ได้ไปบอกว่าภาษาไทยแล้วพูดแล้วลืมชาตินั่นนี่ผมไม่เคยคิดนะครับ ผมไม่เคยคิด เอาเราเปรียบเทียบดูนะสมมุตินะเราเปรียบเทียบดูง่ายๆสมมติว่าคนเวียดนามคนเวียดนาม คนกัมพูชา คนพม่า หรือคนประเทศอื่นนะแถวยุโรปอเมริกาทำไมเขาถึงไปเรียนภาษาไทย เขาเสียเงินตั้งแพงนะ ไม่ได้เสียเงินถูกๆนะเขาเสียแพงนะ พอที่ตอนที่เราเป็นแล้วเราพูดอ่านได้เขียนได้ทำไมเราไม่ภูมิใจนะครับเราทำไมเราต้องไปอิงกับประวัติศาสตร์ว่าใช้ของไทยแล้วเสียหายนั่นนี่นะครับ ไม่รักชาติตัวเองนั่นคือความคิดที่แคบมากๆเลยนะฮะโอเคครับพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะไปออกกำลังกายแล้วครับนะครับ เวลาหมดพอดีนะครับ ผมว่าจะพูดประมาณ 10 นาที ตอนนี้เลยมา 13 นาที ขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาชมย้อนหลังก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับใต้คลิปแล้ววันไหนที่ผมว่างกลับมาจากเล่นกีฬาแล้วผมก็จะมาตอบนะครับ เราอาจจะได้พูดนำเสนอเรื่องพี่น้องสองฝั่งโขงอีกยาวนะครับ สวัสดีครับ สบายดี